อขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ เป็น อันเฮ็ดนาปังค่ะพี่น้องฟังทางพุ่นนะคะ
อืม มีคลอง มีคลอง มีคลองจากเขื่อนพร้อม ไหลผ่าน คลองส่งน้ำไหลผ่าน เนาะครับ อ๋อ คุณยายอยู่นี่ อยู่ทุ่ง เนาะครับ นะครับพี่น้อง หลังจากที่ได้ไป มื้อวังเวียนได้ไปเยี่ยมชมบ้านแม่แพงศรีเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับสาวดาวานตันเคิงนะฮะอุ้ยเรื่องกินไรแท้จากปัจจุบันแม่แพงศรีพี่น้องตอนนี้ก็ถึงงานแล้วนะครับ ถึงงานแล้วนะครับ น้องอิงมาถึงแล้วนะครับ มาถึงเล่นเรียกกันนะครับ พี่น้องนะครับเนาะนะครับ สวัสดีเจ๊ปอครับ <laughs> ยังก่อนหลังหานพี่น้องสละสละแผงล็อกแผงล็อกข่อยอยู่เจเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแบมค่ะ สวัสดีน้องมานะนะครับ
มาเลย
โอ้ย
อยู่ไก่เอมมี่เอมมี่มาแน่
มันเป็นตะกิมันเป็นตะกินแท้
มาค่ะกินด้วยกัน
โอ้หลายอย่างหลายแนวเนาะ
กินแล้วบ่ค่ะ
ฮะกินแล้ววังเวียน <laughs>
ช้าง
ครับ
ช้างทักหาเอมมี่หน่อย
ครับ
จะมาตบล้างน้ำเนี่ย
โอ้ย
ใช้ไม่ดีเลย
พี่ พี่เอมี่ใส่หมวกกันน็อกรอแล้วครับตอนนี้
ไม่อยู่หรอกใส่หมวกกันน็อกก็ไม่อยู่
มา
ว่าจะจัดการหมดเลยเลย
ฮะอุ้ย
ว่าจัดการเอมมี่นะเจ้าวันนี้เอมมี่อยู่ไม่ได้แล้ว ฐานะที่ทำปากเบี้ยวมานินทาลูกสาว
สามวิเป็นสามวิเป็นเหตุ
สามวิเป็นเหตุแค่สามวินั่นน่ะ
<laughs> น้องกินข้าวพี่น้องอะให้น้องแต่งหน้าครับพี่น้องครับ
สองพันห้าร้อยคนนะครับ
อ่า
อาดารักกับพ่อเราพี่น้องเราบนตกโต๊ะเราเพราะว่าญาติคนบอกเราอยาก
ให้พี่น้องหานี่ก่อนเห็นหาแนวกิน โอ้พี่ เจอแล้ว อยากจัดของแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อยู่หลังเคียงเป็นไฟเด้อมื้อนี้เด้อ ครับหลังจากที่ไป ว่าสิไปหาคุณแม่แพงแพงศรีเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านคำเมยมื้อมื้อเช้านะครับ แต่ว่าคุณแม่อ่าบ่อยู่เนาะครับพี่น้องบ่เห็นกันนะมื้อนี้ก็ มื้อนี้คุณแม่ว่าสิมาเบิ่งพี่น้องครับจะได้ก็โปรดติดตามเด้อครับ เทื่อคุณแม่มาก็สิพาพี่น้องไปเห็นไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับหรือว่าอาจจะได้สัมภาษณ์คุณแม่นำนะครับผม สำหรับคุณแม่แพงศรีเหวิจิตรนะครับพี่สาวแท้ๆของแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับพี่น้องครับผม มื้อแลงครับ ยังอยู่ในกลุ่มปิดอยู่เด้อพี่น้องเด้อสามร้อยหกสิบบาทเด้อครับเด้อ ไปพอกันอยู่ในกลุ่มปิดครับพี่น้องครับยังเหลืออีกศิลปินท่านหนึ่งครับว่าจะเป็นคุณแม่แดงพิมพาพรสิริเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ว่าไปด้านนอกกันครับพี่น้องครับ อิ่มแล้วไม่แก้มอิ่มแล้วพี่น้องว่าอิ่มแล้ว
ว่าผู้เฒ่าซ้ำหนึ่งเข้ากับบ่ลง
หาไปหาซื้อซื้ออีกมักซื้อแล้วไปซื้ออีกบัดนี้เออ
เอ อ
ซื้อน้ำบัดนี้
การรถแห่ตะลุตนเรา
อุ้ยเจอดาราด้วยนะฮะ
ถ้าคนทั่วไปที่นั่งยืนบนซื้อนี่เนาะฮัลโหล
นะฮะ แม่แม่เขาเก็บสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเนาะ อ๋อพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราเล่นอยู่กาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ
ยังลุงโลด
มื้อนี้ครับพี่น้อง วันนี้เจอแน่นอนนะครับที่บนเวทีนะครับ
โอ้นี่สว่างเลยนี่
ที่เพียงได้พี่น้องไปไปพอกันอยู่เทิงเวทีพี่น้อง <laughs> พี่แม่กินก่อน กาแฟพี่น้องขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้ กาแฟขาดบ่ได้นะฮะ ได้แล้ว
นะครับ นักร้องสาวบ้านนอก
ได้แล้วนะฮะ
กับนักร้องสาว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
นะครับคนใหม่นะครับนักร้องคนใหม่ไต่ดาว
วันนี้บัตรลอยเศร้าด้วยพี่น้องเจ้าภาพเก็บบัตร
นะครับเบิ้งลูกหลานของพี่น้องเจ้าศรีสะเกษ
เจ้าภาพเก็บบัตรนะครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
นะครับ นะครับ สามล้านกว่าวิวนะครับนี่คือองค์อิงเพชรบ้านแพงครับ
อันนี้น้องอุกอังจ้า
นี่อุกอัง ทางเพบักละ
<laughs>
หามไทยพะยังออก
บ่ทันแล้วพ่อใหญ่บ่ทันแล้ว สวัสดีครับ
ไปหาเที่ยวตัว
<coughs> ป้าดเดิน ป้าดเดิน เดินเคลื่อน เดินสาธารณูปประโยชน์ประโภคตัวนี้ <laughs> ป้าดเดินพี่น้อง มาจูคนเนี่ยเป็นหมื่นสองหมื่น สามหมื่น สวัสดีสาว นะโม อันนี้ครับสาวนะโมโลเคิงครับ
สวัสดีค่ะ
เอมมี่ไปใส่ละ
สวัสดีค่ะ
สาวนะโมคือตันเคิงวะ ว่าเป็นตันเคิง
ตอนนี้อยู่ประจำบูธ ทานพี่เอมมี่นะคะ ตอนนี้พี่เอมมี่หลบอยู่
ใช่ไหมในหมวกกันน็อกอ่ะ
หลบแล้วกลัวคนเห็น ไปไหนมา
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมากับแม่องหญิงกับน้องหญิงแม่หน่อย
ห้องนี้มาแล้วเหรอ
อยู่ข้างนอกกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
โอเค
ป้าไปหาเขาไปข้างในก่อนครับแต่งหน้าก่อนเนาะ ขอบคุณเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนสารสกัดจากโสมขวดใหญ่สิบบาทเด้อ
แม่ไปมองงานเขาที่มีประตูอยู่จ้ะ
นี่เด้พี่น้อง <laughs> คือว่าไปลี่แล้วคือว่าไปลี่อยู่
อ๋อผู้ใด
หา
ไปดีใส่
คือว่าไปลี่อยู่เฮ้ยใส่หมวกกันน็อก
ไม่ได้ไปดีใส่เลย
โอ้
อืม
แต่ว่าพรางตัวเนาะมื้อนี้ มื้อนี้พรางตัว
ทางตัวอะไร
<laughs> หา
ทางตัวอะไร
เออไม่ได้พรางเลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับพี่น้อง
เอมมี่คนเดิม
รู้สึกว่ามีคนสิหยุมไหลครับ <laughs> รู้สึกว่ามีคนสิหยุมไหลครับพี่น้องครับ
นี่ยังเกาะ ยืมผู้ใด
<laughs> หนุ่มอันป้าข้างบ้านนะแม่
เออป้าข้างบ้านอ๋อมีเพลงนั้นใช่ไหมลูกสาวสาวอ้าย
ใน ใน เอ็ม วี อันแมนใช่พี่คนนี้ไหมใช่ใช่ใช่พี่คนนี้ไหมครับ
เออ ใช่ใช่ ที่อีนางเสือแดงน่ะบ่
เออ
มันเป็นตาตีเนาะ
แม่นบ่
แม่นไอ้ใส่ละนำหาอยู่คือกันให้ช่องโมมี่นำหาอยู่คือกันนั่น
นักแสดงมันจะตี แม่นบ่ แม่นบ่
ว่าซื้อไปทางใดนี่
เอา
เออ ก็เลยแบบนี่นี่นี่ให้โมให้มดนำหาอยู่
แม่นบ่
ให้นโมตามหาอยู่อยากเห็นแห้ง
ตามหาเหมือน ตามหาเหมือนกัน
อืม
เออ
เนาะ
ตามหาเหมือนกัน
อืม
บอดกับน้ำหาได้เดี๋ยวนี้
ฮะ
บอดกับน้ำหาคือกัน
นี่แบบนี้
เอออีหลี
เนาะเออมึง
เราไปใส่มันมามาบูบูมื้อนี้
ไม่ได้มาดูดิเอมมี่คนเดิมค่ะ
มามาเนาะ อ๋อ <laughs> ว้าย เนาะ
ออกเสียออกจากกาฬสินธุ์ได้บ่พี่น้องอยู่นี่
<laughs> บ่มื้ออื่นอยู่กาฬสินธุ์คือเก่า
เออ
มื้ออื่นอยู่กาฬสินธุ์คือเก่า
สิออกสิออกจากยางตลาดได้บ่คะมื้อนี้
ได้อยู่มั้งได้อยู่มั้ง
ล่าสุดล่าสุดเดี๋ยว ล่าสุด ว่ามันแชทแตกเขาเจ้าพากันนั่น เขาเจ้าพากันนั่น
อินไล
อันแอดเฟซมาไหมเต็มอยู่
อืม
แล้วก็ล่าสุดมีอันเอ้ยเพิ่นส่งมาให้
คนดังอะเนี่ยคนดังอะเนี่ย <laughs> ว่าเพื่อน <laughs> โอ้ย แกงมาก <laughs> แกงมากเลยนะพี่น้องนี่ นี่แหละป้าพวกนี้แหละ
มันทักเข้ามา ว่าจะถ่ายว่า เจ้าเลยสมบทบาทเนาะค่ะ
<laughs>
ล่าสุดตอนนี้คือสิได้เปลือกทุเรียนหลายเด้อ
โอ้ยเปลือกเอาไปเปลือกเอาไปพูดให้พี่น้องแต่ว่าตอนมันเอามาพี่
ผู้ใดผู้ใดทั่วลงก็ขอเอาเนื้อทุเรียนมาให้ด้วยจ้ะ
<laughs>
ช่วงนี้ทุเรียนกำลังมา
เห็นบ่
อำพรางก่อน
มันพังก่อนเนาะ
แม่นออกบ่สำบายพี่น้อง
นะครับผมเพิ่นบ่ายหลายพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวสิเข้าไปเดี๋ยวสิเข้าไป
อากาศหนาวมา
ในชุดนี้แหละ
อยู่หลังเต็นท์องค์หญิงนั่นแหละ
เป็นป้าไปเลยเนี่ย
อยู่หลังเต็นท์องค์หญิงนั่นแหละ เต็นท์จักรพันธ์ก็ได้ ปาดสุดเที่ยวทะเลให้ วันนี้เที่ยวทะเลทะเลตุงไปก่อนนะครับวันนี้
<laughs>
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไปสนิทสักก่อนครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปกด อ่า ดันสำหรับเพลงเลือกเขาสะอายครับวันนี้ปล่อยเป็นมือแรก ทะยานสู่หลังบ้านประมาณล้านเจ็ดแล้วนะฮะล้านหกล้านเจ็ดแล้วนะครับหน้าบ้านประมาณล้านสี่แล้วนะครับพี่น้อง
ล้านวิวแล้ว ล้านแปดแล้ว
เข้าไปซอยเชียร์แล้วก็ซอยแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
เพราะล้านแปดน่าจะหญิง
ล้านแปดแล้วนะครับ หน้าบ้านเหรอ
ฮะ บ่รู้
ประมาณล้านแปดแล้วหลังบ้านนะ
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านแล้วแปดชั่วโมงหนึ่งล้านแล้วพี่น้องเออนี่ก็สิสองล้านแล้ว
นะครับ แปดชั่วโมงหนึ่งล้านอีหลี
แปดชั่วโมงเองยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่ถึงหนึ่งวันคาดว่าจะสองล้านแตกแน่นอน
คนคิงลูก เนาะครับเนาะ สองล้านภายในคืนนี้แน่นอนนะครับพี่น้องครับ
แม่นแล้วค่ะ
จะในกาฝากด้วยครับน้องสลาอุ๋งอิงครับจากซิงเกิลที่สองนะครับเสือกเขาสะอายนะครับ
อืม
แล้วก็ฝากช่องช้างจักรพันธ์ระเบิด Official ด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้สิ้นสักวันครับพี่น้องครับ
ล่าสุด
สวัสดีครับ
มึงดู